กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับไก่ผมกับ Moonlightblade Mobile นะฮะวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับระบบที่ค่อนข้างมีความสำคัญกับตัวเกมนี้มากๆนะครับนั่นคือระบบอาวุธครับว่าแล้วกดกระเป๋าไปนะฮะหรือจะกดที่ตรงนี้หรืออะไรก็ได้นะครับมันจะโผล่ขึ้นมาเป็นอาวุธให้เราเห็นทั้งหมดนะครับ ระบบอาวุธนะครับเกมนี้จะแตกต่างจากเกมอื่นเพียงเล็กน้อยนะครับทำความเข้าใจได้ไม่ยากไม่เย็นนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกดเมนูขึ้นมานะครับกดที่นี่เลยนะครับกดอัปเกรดเข้าไปนะครับตัวเกมนะครับจะมีอาวุธนะครับด้วยกันอยู่หลายสีมากนะครับมีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทองนะครับสีสีมั้งนะฮะดูเยอะนะครับแต่เยอะจริงนะฮะสีทองนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเกมนี้หากันได้ทุกคนและหากันได้ easy มากนะครับทุกคนสร้างได้อะไรได้หมดนะครับสร้างมาใช้ได้นะครับทุกคนของเท่าเทียมแน่นอนนะฮะคราวนี้นะครับตัวระบบนี้นะครับบางคนจะงงเรื่องการอัปเกรดนะครับการเสริมพลังอะไรก็แล้วแต่นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับจะแนะนำให้ตามที่ patch มันเปิดออกมานะครับจริงๆของทางไต้หวันระบบอาวุธมี option อยู่ประมาณ 6-7 option นะครับที่ต้องทำไม่ว่าจะเป็นเสริมพลังเป็นตีบวกเป็นยัด rune เป็นขัดเงาอะไรแล้วแต่เยอะมากนะครับแต่เราจะพูดแค่ตัวที่มันปล่อยสำหรับ patch นี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้า patch หน้าอะไรมาไงเราค่อยว่ากันนะครับอย่างแรกมาก่อนเลยนะฮะมาที่ระบบของการเสริมพลังนะครับระบบของการเสริมพลังนะครับมันก็คือการอัปเกรดครับถ้าเรียกเกมอื่นครับเรียกง่ายๆเลยคือการอัปเกรดนะครับซึ่งวิธีการอัปเกรดเกมนี้จะไม่ใช่เอาของมาตีบวกวัดใจว่าติดหรือไม่ติดนะฮะต้องกดวัดดวงไม่มีนะฮะเกมนี้ไม่มีวัดดวงแบบนั้นนะครับเกมนี้นะครับของทุกอย่างคุณเสริมพลังได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะถ้าพี่จะเสริมอาวุธนะครับเราจะเห็นหลอดตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่ามันต้องมี EXP อยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งหินอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมบางทีบางคนเรียกหินเสริมหินอะไรก็แล้วแต่นะครับ1อันมันจะให้ EXP เท่ากับ10นะครับมันจะให้ EXP เท่ากับ10นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถครับกดอย่างนี้เข้าไปได้เลยครับกดตึ้มนะฮะเรากดอัปเกรด1เลเวลดูนะอันนี้ต้องการ6ใช่ไหมครับถ้าพี่กดเข้าไป6นะครับมันจะบวกให้เลยนะครับแต่เราไม่เอานั้นนะฮะอันนั้นบวกไปแล้วเรามาอันนี้ดีกว่านะครับมี Attack กับ HP นะครับไว้ PVP ด้วยนะฮะถ้าเรากดปุ๊บนะอันนี้ใช้10ดูนะครับมันจะหายไปก้อนนึงครับกดโป้งครับ เห็นป่ะหายไป4นะครับอันนี้นะครับถ้าต้องการไปเลี้ยวหนึ่งนะฮะใช้20ก้อนหนึ่งมัน10ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกดไปเลยครับกดไป1ปุ๊บหายไป2นะครับเป็นไงเข้าใจง่ายได้ครับ3อันนี้ต้องเหลือ9นะครับใช้ไป3ก้อนครับ นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบการเสริมพลังนะครับคราวนี้บางคนบอกโอ้ยพี่ถ้าอย่างนั้นแล้วผมต้องเก็บไอ้ของพวกนี้ไว้ใช่หรือไม่นี่ครับบอกแบบนี้นะครับตัวเกมนี้นะครับเหมือนเกมรุ่นใหม่แล้วนะครับเกมสมัยใหม่สมัยนี้นะครับ ของทุกอย่างคุณตีบวกไปได้เลยนะครับมีแค่บางเกมเท่านั้นนะครับที่ยังต้องตีบวกกันใหม่อะไรใหม่ทำอะไรใหม่เกมนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเกมนี้เมื่อคุณใช้ของที่ระดับขึ้นสูงกว่า auto transfer ให้หมดครับเพียงแค่ได้มากดใส่ทุกอย่างมานะครับไม่เชื่อนะครับดูนะอันนี้เป็นมือบวก2ถูกไหมครับเห็นไหมอันนี้มือพี่บวก2นะอันนี้บวก2นะครับเดี๋ยวมีมือสีฟ้าอยู่ในกระเป๋านะครับนี่นะครับนี่นี่นี่นะฮะถ้าพี่กดสวมใส่เข้าไปเกิดอะไรขึ้นนะครับกดป้าบครับนี่นะฮะจากนั้นเรามาดูครับเรามากดที่อัปเกรดตืบตืบครับ นี่ บวก transfer มาให้เลยนะครับผมพูดง่ายๆคือเกมนี้ transfer มาให้ครับคุณไม่ต้องห่วงครับมีอะไรอยากใช้ใช้ไปเต็มที่นะครับตัวเกมแบบ transfer ให้อยู่แล้วนะครับว่าแล้วก็กดโชว์ไปนะฮะนี่นะครับเพราะฉะนั้นตัวเกมหินพวกนี้นะครับใช้ไปเต็มที่นะครับคราวนี้คำถามถัดมาเลยครับว่าพี่แล้วไอหินพวกนี้มันหาจากไหนไอพวกนี้ในการใช้อัพพวกนี้มันหาจากไหนครับพี่นะครับตัวเกมมีวิธีหาทุกอย่างบอกให้หมดนะครับอยากได้อันนี้ใช่ไหมครับกดบวกเข้าไปกดช่องทางได้รับครับมันจะบอกมาคุ้มกันยังไม่เปิดนะครับ dungeon นะครับคืออะไรนะครับ dungeon นะครับพูดง่ายๆคือดันรายวันหรือบางคนจะเรียกกันว่าดันอุปกรณ์ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยากเข้าแนวแบบนี้นะครับให้กดเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับกดที่เมนูนะครับจากนั้นกดที่ dungeon ตรงนี้นะครับมันจะมี dungeon ทั่วไปตรงนี้นะครับถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับสังเกตนะจะปลดที่แล้ว28 42 50นะครับอย่างอันนี้เป็นโค้ด beta วันแรกนะครับเพราะฉะนั้นเลเวลมันถูกล็อกครับมันยังไม่ปลดออกมานะครับเพราะฉะนั้นมันเลยยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราลง dungeon นะครับมันจะลงได้จำกัดรอบอยู่ซึ่งการลงไปในนี้นะครับมันจะให้ไอหินอัปเกรดมาหรือว่าจะให้เป็นด้ายทองในการอัปเกรดแบบนั้นมานะครับและนอกเหนือจากดันพวกนี้แล้วนะครับ สิ่งถัดมาที่เราต้องรู้และไม่ต้องไปเครียดกับมันเลยนะครับนั่นคือโอเคครับพี่ผมรู้ว่าผมหาหินจากอันนี้ได้แล้วพวกสีเสื้อครับพวกอาวุธพวกชุดอะไรต่างๆมากมายพวกนี้นะครับพี่ผมจะไปหามันมาจากไหนนะครับอย่างอันนี้นะครับเนี่ยเป็นฟ้าเป็นเขียวเป็นอะไรถูกไหมฮะ เราสามารถหาชุดพวกนี้ได้จาก dungeon ครับพูดง่ายๆก็คือครับคุณไม่ต้องคิดเยอะครับคุณลง dungeon ไปวันๆครับเดี๋ยวมันก็ drop ออกมาให้นะครับเดี๋ยว dungeon มันก็ drop ชุดพวกนี้ออกมาให้นะครับมันจะมีชุดตามสีเลยนะครับอันนี้สีฟ้าอันนี้สีม่วงอันนี้เป็นสีม่วงนะครับเพราะฉะนั้นคุณลงดันได้เลยนะครับและเมื่อเล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับมันจะปลดอีก option หนึ่งขึ้นมานั่นก็คือการ craft ชุดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งในคลิปอื่นนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับลงดันเพื่อหาหินเพื่อหาอะไรได้เต็มที่นะครับอันถัดมานะครับวิธีการหาจากไหนอีกนะครับนอกจากการลงดันนะครับกดตรงนี้เข้าไปนี่ครับนี่กดนี่กดนี่กดช่องทางการได้รับครับภารกิจโลกครับ ปกติแล้วในแต่ละวันมันจะมี quest ให้เราทำครับอย่างนี้เห็นไหมครับกดปุ๊บเนี่ยเราก็ได้อันนี้มา10อันก็ได้นี่มาได้นี่มาคือทำ quest มันหามาได้ครับและมันยังหาได้จากอีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเกมนี้นะครับคุณกดไปที่แลกเปลี่ยนครับ จากนั้นไปที่ร้านค้าเหรียญเทวะนะฮะกดตึ้มเข้าไปนะครับนี่เลยนะครับมันจะมีของขายให้คุณอย่างเต็มที่กระหน่ำ summer sale มากนะฮะหินเสริมพลังนะครับอันนี้เป็นขั้น2นะครับขั้น1ให้10ขั้น2ให้15นะครับถ้าใครรีบจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปเลเวลแรกๆนะครับ CP ต่างกันประมาณ 1,000 นี่ถ้า PVP กันนะเอาแค่ PVP นะถ้า step ดีเล่นจังหวะเป็นทุกอย่างเข้ามือหมดครับ CP 1,000 แทบไม่เห็นผลครับมันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะใครเข้าได้ก่อนใครต่อ combo เก่งกว่ากันใครแบบกดหลุดจาก combo แล้วกะจังหวะใช้แล้วแต่เทคนิคเลยครับไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเพราะฉะนั้นส่วนตัวถามว่าต้องรีบไหมนะครับวันแรกๆถ้าคุณจะรีบคุณซื้อก็ได้ไม่มีปัญหาครับแต่หลังๆแล้วมันเอาไปใช้ทำอย่างอื่นน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องของขวัญ rune ซึ่งอันเนี้ยโคตรสำคัญนะครับของขวัญ rune นี่โคตรสำคัญนะครับฉะนั้นถ้าส่วนตัวแนะนำนะก็ซื้อก็ได้ week แรกครับแต่หลังๆคือไม่ต้องซื้อละนะครับก็คือหาเอาแล้วก็มาใช้จากพวกนี้เอานะครับคราวนี้พอบอกแบบนี้ครับคำถามสำคัญตามมาทันทีพี่ครับแล้วไอเหรียญเทวะหาจากไหนนะครับนี่ครับมันก็เขียนอยู่ชัดเจนครับ เมื่อรับเมื่อชนะบอสใน dungeon ครับพูดง่ายๆครับคุณอยากได้อะไรที่เกี่ยวกับการอัปเกรดพวกอาวุธอัพอาวุธเปลี่ยนสีอาวุธคุณลง dungeon ครับทุกอย่างจบอยู่ใน dungeon นะฮะคุณฆ่าบอสตัวหนึ่งคุณได้เหรียญเทวะครับอยากได้อะไรก็มาดึงเติมเพิ่มจากตรงนี้ไปนะครับมันก็อัพได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ลองดูแล้วกันครับว่าวางแผนการใช้ว่าคุณจะใช้แบบไหนอะไรยังไงครับคราวนี้นอกเหนือจากร้านนั้นนะครับมันยังมีวิธีการหาอยู่อีกแบบนึงนะครับคืออย่างที่พี่บอกไปนะครับนั่นคือทุกครั้งเมื่อเราเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนสีเข้าไปแล้วนะครับของเดิมที่เราใช้อยู่ครับมันแทบจะไม่ได้ใช้ครับเพราะฉะนั้นเราสามารถย่อยทิ้งเพื่อเอาเศษออกมาได้เลยครับเช่นอย่างอันเนี้ยนะครับคือพี่ไม่ได้ใช้แล้วถูกไหมเพราะว่าพี่ใช้อันนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ครับที่จะไปใช้สีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นพี่กดย่อยครับพอกดย่อยปุ๊บเห็นไหมมันให้หินเสริมพลังมาทันทีครับแล้วก็ยืนยันครับเพราะฉะนั้นของอันไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับคุณสามารถย่อยทิ้งไปได้เลยครับมันไม่มีประโยชน์จริงจังนะครับมันแทบจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับส่วนพวกของพวกเขิงอะไรพวกเนี้ยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับมันมีแฟชั่นที่ดีกว่านี้เยอะนะฮะคุณไม่ต้องไปเสียดายชุดเชิ้ตอะไรครับเอาพลังตรงนี้ไปก่อนนะครับที่ไม่ใช้ย่อยไปครับแล้วหลังจากนั้นเอาไอ้พวกเนี้ยที่ได้มานะฮะ ไปอัปเกรดครับไปอัปเกรดตัวไปทำพลังให้มันขึ้นได้มากกว่านี้ได้เลยครับคราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งระบบที่สำคัญนะครับนั่นคือระบบ option นะครับระบบ option คืออะไรนะครับเรียกให้เข้าใจ บ้านๆภาษาเกมเมอร์แบบเรานะครับถ้าเป็นเกมอื่นเรียกว่าออฟแมวครับแค่นี้จบเลยนะฮะเคลียร์นะครับซึ่งไอ้ระบบ option นี้มันจะปลดเมื่อไหร่นะครับเมื่อเลเวลคุณถึงนะครับอย่างเงี้ยเมื่อเลเวลถึงนะครับมันจะปลดออกมาให้เองครับหมายความว่าพอเลเวลถึงปุ๊บของแต่ละชิ้นจะให้เรา option เพิ่มได้ครับอย่างเช่นอันเนี้ยเสื้อพี่ยังไม่ได้ออฟถูกไหมฮะคราวนี้การ option ครับหรือออฟแมวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมี2แบบครับ1กดชำระ1ที เรียบร้อยครับได้มาเห็นป่ะมันจะ random level ออกมาครับว่าคุณจะได้เลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงเป็น stat แบบไหนอะไรยังไงนะครับถ้าสมมุตินะครับเรามี option นั้นออกมาแล้วนะครับและเกมนี้ข้อดีของมันก็คือคุณออฟซ้ำได้ครับแล้วมันให้เก็บได้10ครั้งด้วยนะฮะกดไปอีกรอบหนึ่งนี่เพิ่มพูนมาเห็นป่ะจะเอา DEX หรือจะสปิริตดีจ้านะฮะกดอีกรอบหนึ่งครับนี่นะครับเป็น Con เพิ่มขึ้นมานะครับเอาแบบไหนดีจ๊ะนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราเลือกได้เลยครับว่าเราจะใช้สายไหนที่มัน match กับตัวละครของเรานะครับอย่างของพี่พี่ใช้สปิริตกับ Con แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ DEX ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือระบบ option เลยครับแต่บางคนถามว่าพี่แล้ว10ครั้งมีไว้ทำไมนะครับส่วนตัวความเข้าใจเลยนะฮะคิดว่า10ครั้งมันแค่ความสบายแต่มันมีความเชื่อบางคนบอกว่า10ครั้งเลเวลมันออกดีกว่าครับก็มันกดตั้ง10ครั้งของมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะไม่เชื่อกดให้ดูครับปึ๊บไป นี่นะครับกดไป เนี่ยมันก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนานาจิตตังเลยครับว่าคุณจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งจำนวน option หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถเลือกได้และปรับให้เข้ากับตัวละครของคุณได้ครับคุณจะเป็นสายตีสายอึดสายแท้งสายยิวสายอะไรแล้วแต่เลยครับแล้วแต่คุณครับอีกหนึ่งระบบถัดมานะครับเราเรียกว่าระบบ rune นะครับ rune คืออะไรนะครับเกมอื่นเรียกกันบ้านๆเลยครับฝังหินนะครับฝังอัญมณีอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เกมที่คุณเคยเล่นมานะครับเกมนี้ไม่มีอัญมณีครับมีแต่ rune นะครับซึ่งหลักการฝัง rune นะครับ rune จะแบ่งไปด้วยกันทั้งหมด3สีนะครับจะมีฟ้ามีม่วงแล้วก็จะมีสีทองนะครับซึ่ง rune แต่ละชนิดนะครับจะบวก stat ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือก stat ที่มันเกี่ยวข้องกับเราและเอา rune อันนั้นเข้ามาฝังเข้าไปในอาวุธชิ้นที่เราจะใช้นะครับนี่คือหลักการของ rune นะครับอันถัดมานะครับ rune แต่ละชนิดนะครับมันจะอัปเกรดได้นะครับพี่กดอัปเกรดเข้าไปให้ดูนะครับหลักการอัปเกรดครับคุณต้องเอา rune ชนิดเดียวกันซ้ำๆนะครับมาใช้เพื่ออัพขั้นขึ้นไปนะครับซึ่ง rune นะครับมันจะมีวิธีการหาอยู่นะครับกดตรงนี้ช่องทางที่ได้รับนะครับเต็มไปหมดครับศึกวีรชนสงครามอะไรคุณทรัพย์บุพานะครับซึ่งระบบพวกนี้เดี๋ยวแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับหรือคุณจะหาจากร้านค้า rune ก็ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยหินตัวเนี้ยเอามาจากไหนนะครับมันจะแจกให้คุณอยู่แล้วครับคุณ login ทุกวันมันแจกหินนี้แน่นอนนะครับคุณสามารถเอามาดึงของดึงนั่นดึงนู่นดึงนี่ได้นะครับให้ดูนะครับมันมีหินทองด้วยแต่ใช้ถึง500นะครับเลยเป็นที่บอกว่า มันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย32 อันเนี้ย100ครับโอ้โหหายากนะครับสีทองหายากนะครับเปิดมา random กันอีกนะครับเพลินเลยนะฮะเพราะฉะนั้นยิ่ง rune สีต่ำคุณยิ่งอัปเกรดง่ายนะครับมันจะยิ่งอัปเกรดง่ายกว่านะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนที่ไม่ใช่สายเปย์จ๋าๆนะครับเขาจะเล่น rune สีม่วงกันนะครับเพราะมันหาอัพขั้นอัปเกรดขึ้นไปได้ง่ายกว่า rune สีทองนะครับสีทองมัน stat แรงจริงแต่ว่ามันอัพขั้นยากมากนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแล้วแต่คนนะครับว่าคุณอยู่ระดับไหนแบบไหนอะไรยังไงครับ คราวนี้นอกเหนือจาก rune ที่เป็นสีม่วงสีทองสีแบบนั้นนะครับสิ่งถัดมาที่คุณต้องสนใจของ rune นะครับนั่นคือ stat พิเศษนะครับถามว่า stat พิเศษคืออะไรนะครับเดี๋ยวกดไปให้ดูนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับถ้าพี่ใช้ rune แบบนี้นะครับคือใช้ rune สีม่วง2อันนะอย่างเงี้ยฝัง2อันครับเห็นป่ะสีม่วง2อันเราเรียกว่าแบบแฝดนะฮะมันจะให้ Attack บวก37ของ rune ที่ฝัง status โจมตีบวก 28% ของ rune ที่ฝัง Dex กับสปิริตบวก 50% อย่างเงี้ย Dex กับสปิริตแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ Dex กับสปิริตมันก็จะบวกแต่ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาให้คุณนะครับ get ปะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ต้องไปปรับเลยครับว่าคุณจะใช้ rune ไหนคุณจะใช้อะไรยังไงนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับการใช้หินแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าคุณใช้ม่วง3นะ Attack 37นะครับโจม 50 Dex Spirit 80 ครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นโจม 50 Dex Spirit 80 นะครับเห็นป่ะมันแทบไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า คุณจะไปใช้แบบไหนคุณเน้นสีแบบไหนอะไรยังไงครับชื่อมันจะมีผลนะครับกับการที่คุณจะเอาไปทำเป็นโบนัส stat ในส่วนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยวางแผนดีๆนะครับว่าคุณจะใช้ rune สีไหนอะไรยังไงนะครับไอ้คำว่าโบนัส stat ฝังแฝดเฟิร์ดอะไรเงี้ยมีผลนะฮะมีผลใน part อื่นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันงั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้หลักๆทั้งมวลของระบบที่เกี่ยวข้องกับอาวุธก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งระบบที่ เป็นระบบที่พี่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะฮะนั่นคือระบบคู่หูเดี๋ยวเราไปว่ากันใน part ถัดไปนะครับว่ามันมีผลต่อเกมมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปว่ากันคลิปหน้าครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ